สวัสดีคุณผู้ชมนะครับกับเมาส์มอยเกมตามใจฉันจ้ากับช่วงเกมย้อนอดีตนะครับ กับเกมนี้เลย Street Fighter Zero ทู นะครับนี่ Street Fighter Zero สอง จ้า คุณผู้ชมอาจจะงงว่า เอ๊ะทำไมฟอนต์ Press Start Button กับ Copy Like Capcom มันฟอนต์มันแปลกๆ เนาะคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเวอร์ชั่นของ Super Famicom กันครับผมสำหรับเกม Street Fighter Zero สอง นะครับผม โอเค จะบอกคุณผู้ชมว่า อาจจะเป็นเวอร์ชั่นที่หลายคนอาจมองข้ามไปนะครับสำหรับ Street Fighter Zero สอง ของ Super Famicom เนาะคือหลายคนเนี่ยจะไปคุ้นกับ Arcade PlayStation และ Sega Saturn มากกว่านะครับผม โอเค เอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยนะครับว่าในเวอร์ชัน Super Famicom เนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วก็ท้ายคลิปเนี้ยมันมีประเด็นอยู่นิดนึง เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังด้วยนะครับผมอ่าเดี๋ยวคอยติดตามกันในช่วงท้ายคลิปด้วยนะครับ ประวัติของเกมเนี้ยผมจะขอบอกคุณผู้ชมว่าอยู่ในช่วงปี เก้าหก ทั้งเซตครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ ข้อมูลทั้งหมดเนี้ยลงใน description นะครับว่าในปี เก้าหก เนี่ย ลง Arcade ออกบนเครื่อง Play หนึ่ง และ Sega Saturn กับ Super Famicom เนี่ยเมื่อวันที่เท่าไหร่บ้างในปี เก้าหก นะครับอ่าเอาประมาณนี้ละกันครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยครับผม กด start ครับปุ๊บนี่กด start เรียบร้อยแล้วจ้า ก็จะมี Arcade Mode Versus Mode และ Option Mode นะครับเอ่อคุณผู้ชมฟังไม่ผิดหรอกครับ มีแค่นี้จริงๆจ้า ซึ่งขออนุญาตเข้าไปที่ Option Mode ก่อนนะครับ พอเข้าไปที่ Option Mode แล้วนี่ก็จะมีระดับความยากของเกม Sound Mode ก็คือจะปรับเป็น Stereo หรือ Mono เนาะ ส่วนอันนี้ก็อันนี้ก็คืออปรับเวลาครับจะเป็น เก้าสิบเก้า หกสิบ สามสิบ หรือไม่จำกัดเวลาเนี่ยฮะ อันนี้คือไม่จำกัดเวลาเนาะส่วนอันนี้นะครับก็คือจำนวนยกที่เราต้องการตั้งครับ ก็จะมี หนึ่ง สาม ห้า ยกว่ากันไปแล้วแต่คุณผู้ชมตั้งเลย ส่วนอันนี้ก็คือ damage level จะให้โดนโจมตีแล้วอ่ะลดมากน้อยแค่ไหนก็ปรับตามอัธยาศัยได้เลยครับนี่ฮะ L จะอยู่ซ้าย H อยู่ขวา H คือ high L คือ low ส่วนอันนี้ก็คือ game speed จะปรับเป็น normal turbo หนึ่ง turbo สอง ว่ากันไป ส่วนอันนี้ก็คือ auto guard จะเป็น on หรือ off มีแค่นี้ครับผมสำหรับ option mode จ้าในเกมนี้ เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเข้า Arcade Mode กันจ้า ไปชมกันเลย นี่พอเข้า Arcade Mode ละ ก็คุณผู้ชมสามารถเลือกตัวได้ตามนี้เลยครับ เหมือนกับในของ Arcade และ Play หนึ่งเลยจ้า โอเค แล้วก็พอกดไปปุ๊บครับ สมมุติผมเลือกเคนนะครับนี่เลือกเคนปุ๊บอ่ะคุณผู้ชมสามารถเลือก Manual หรือ Auto ก็ได้ ส่วนตัวผมถนัดอ่า Manual ครับผมประมาณนี้อ่าแล้วก็เลือก Turbo ครับจะเอา Normal หรือ Turbo อ่าผมเลือก Turbo ครับปุ๊บนี่แล้วเข้าฉากครับนี่เข้าฉากเหมือนกับของ Play หนึ่งและ Arcade เลยคุณผู้ชม แล้วรอแป๊บหนึ่งครับ นี่ คือถ้าของ Play หนึ่งเนี่ยพอขึ้นฉากเนี่ยต้องรอ now loading ครับ อันนี้ไม่ต้องรอ now loading เลยครับ มาขึ้น versus เลยครับ นี่รอ one fight อ่า ประมาณนี้ ซึ่งวิธีการกดเนี่ยก็คือ กดเหมือนกับในของ Arcade และของ Play หนึ่งเลยครับผม นี่ฮะ แล้วก็ผมใช้ combo ละ นี่ฮะ ยังไม่ dead ครับ มันต้อง combo สองเลเวลสอง สามฮะ ถึงจะได้ damage มากกว่าเดิมฮะ อ่า เอาประมาณนี้ก่อน แล้วเวลา เค โอ ครับ เสียงเพลงก็จะหายไปแบบนี้ครับ นี่ แล้วก็รออีกแป๊บหนึ่งครับ นี่รวมคะแนนก่อนปึ๊บ อันนี้คือเหมือนกับจะใช้ เคาน์เตอร์ครับผม นี่ ปิดท้ายด้วย combo เลยครับ Shuriken Fire นี่ ก็ประมาณนี้ละกันครับ แล้วมาดูเคลียร์ฉากกันจ้าว่าเป็นแบบนี้ เนี่ยก็จะมีคำพูดขึ้นมาครับ แล้วก็มีสกอร์ มี win max combo finish เป็นอย่างไรอะไรประมาณนี้ครับผม อ่า แล้วมันก็จะผ่านครับเข้าสู่ฉากต่อไปเลย และนี่ก็คือทั้งหมดของเกม Street Fighter Zero ทู ของ Super Famicom ที่เอามาฝากนะครับผม อ่า ผมถือซะว่า สิ่งที่ผมได้เสนอไปนะครับ ถือซะว่าเป็นความรู้ละกันนะครับ คือ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ย อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนต้นนะครับ อาจจะไม่ทราบมาก่อนว่า Street Fighter Zero ทู เนี่ย ลงให้กับ Super Famicom ด้วย ซึ่ง ผมคิดว่าหลายคนเนี่ยคงจะไปคุ้นเคยกับของ Play หนึ่ง และ Sega Saturn ซะมากกว่า นอกจากนี้รวมทั้ง Arcade ด้วยประมาณนี้ครับผม อ่า เสร็จแล้วทีนี้รีวิวหลังเล่นตัวของ Super Famicom นะครับ ก็ ผมถือว่าอ่าเป็นเกมที่เก็บไว้เล่นเอาขำๆละกันนะครับ ก็คือเหมือนว่าอ่ะเราชวนเพื่อนมาเล่น versus อะไรนู่นนั่นนี่ว่ากันไป แล้วก็เวลาว่างๆเล่น arcade หมดไปอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ผมมองอีกอย่างคือสมัยนั้นเนี่ย ใครที่ไม่มีเครื่อง Play หนึ่งเนี่ยแล้วมีเครื่อง Super Famicom เนาะถ้าซื้อเกมนี้มานี่ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะครับผม อ่าก็คือในเมื่อ อีกฝ่ายมี Play หนึ่งละมีเกม Street Fighter Zero ทู เหมือนกันเนาะ ผมก็ไม่แพ้นะเว้ย มี Super Famicom อ่ะเราซื้อของ Super Famicom มาเล่นซะเลยอะไรประมาณนี้แล้วก็ชวนเพื่อนมาอ่าปะทะกันอะไรประมาณนี้ครับ โอเค ก็เดี๋ยวมีประเด็นมาเล่าให้ฟังอีกครับ ประเด็นที่จะมาพูดถึงก็คืออันนี้ครับ โอเค ประเด็นที่ผมจะมาพูดต่อจากนี้นะครับ เรื่องมันเป็นอย่างนี้จ้า เมื่อประมาณ สามสี่ วันก่อนเนี่ย มีข่าวจากเว็บฝรั่งเว็บหนึ่งเนี่ย ได้ลงข่าวว่าตอนนี้ Street Fighter Zero สอง หรือ Street Fighter Alpha สอง ของ Super Famicom เนี่ย สามารถปลดล็อก gouki เสื้อม่วงได้แล้วจ้า นี่ตามรูปเลยครับคุณผู้ชม เป็นปลดล็อก gouki เสื้อม่วงแบบนี้เลยครับ ซึ่งชื่อทางการเลยเขาจะเรียกว่า shin akuma หรือเรียกว่าชิน gouki ครับผม เสร็จแล้วทีนี้เขาบอกวิธีการกดสูตรด้วยนะครับผม อ่า วิธีการกดสูตรทำอย่างไรนะ เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยผมจะใส่ไว้ใน description นะครับ เสร็จแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทดลองกันจริงๆนะครับว่า พอทำตามที่เขาบอกแล้วเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยจ้า โอเค อันดับแรกนะครับ คุณผู้ชมต้องจบเกมก่อนนะครับ แล้วก็ต้องทำสกอร์ให้ได้อันดับหนึ่งจ้า ซึ่งพอทำสกอร์ให้ได้อันดับหนึ่งแล้ว พอขึ้น First A ที่อยู่ซ้ายบนนะครับ ให้คุณผู้ชมตั้งชื่อครับ เป็นชื่อนี้ครับผม เป็น K แล้วก็ A J แบบนี้ แล้วก็ N ครับ เรียบร้อย จากนั้นมาดูผลครับ นี่ฮะ ผลออกมาแล้วครับ Score Ranking First เค เอ เจ หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์สามศูนย์ศูนย์ นี่คือที่ผมเล่นจบล่าสุดนี่แหละครับผม อ่า นี่ฮะ เนี่ยฮะ ถ้าอันดับสองเนี่ยก็คือจะเป็น ห้าหมื่น พูดง่ายๆก็คือคุณผู้ชมทำคะแนนยังไงก็ได้ให้เกิน ห้าหมื่น นี่แหละ ผมเชื่อว่าหลายคนต้องทำได้แน่นอนครับผม พอทำ อ่า คะแนนได้อันดับหนึ่งแล้ว และตั้งชื่อเป็น เค เอ เจ ตามที่คุณผู้ชมเห็นครับ ให้เรากลับมาที่หน้าจอไตเติลครับ แล้วก็ทำอย่างนี้ครับผม จากนั้นคุณผู้ชมก็กด Start ปุ๊บ ก็จะมี Arcade Mode Versus Mode และ Option Mode เนาะ ผมก็ เขียนวิธีการปลดเอา shin akuma หรือชิน gouki ไว้ละใน description เนาะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถทำได้ทั้งใน Arcade Mode และ Versus Mode เนาะ เดี๋ยวเราจะมาทำใน Arcade Mode กันก่อนนะครับ เบื้องต้นเนี่ยคุณผู้ชมหยิบจอยสองมาก่อนเลยครับ และแนะนำว่าให้กด L X Y ค้างไว้ก่อนนะครับ จากนั้นคุณผู้ชมก็ กด Start ที่จอยหนึ่งเข้าโหมด Arcade Mode เลยนะครับ ตอนนี้ผมใช้จอยหนึ่งกด Start แล้วนะครับ สาม สอง หนึ่ง เสร็จแล้วทีนี้ ให้รีบมากด สตาร์ทค้างไว้เนี่ยที่จอยสองนะครับ พอขึ้น Player Select Versus ปุ๊บนะครับ เราปล่อยมือได้เลยที่จอยสองนะครับ จากนั้นคุณผู้ชมก็เลือกมาที่ gouki ครับ นี่เลือกมาที่ gouki ปุ๊บ แล้วคุณผู้ชมกด Start ค้างไว้ครับ แล้วก็กดเลือกเลยจ้า ปั๊บ นี่เรียบร้อยครับ แล้วก็คุณผู้ชมปลดสตาร์ทออกจ้า นี่ แล้วก็มาดูผลกันครับ เข้าฉากเลยจ้า มาถึงเจอเนชเลยเนาะ นี่ เนี่ยก็จะเป็นเสื้อม่วงแบบนี้เลยครับ ที่ gouki ดันฝั่งซ้ายอะครับผม นี่ อ่าเดี๋ยวผมเล่นคุณผู้ชมดูโดยคร่าวๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบกับอ่า gouki ตัวธรรมดาของ Street Fighter Zero สองด้วยนะครับผม แต่โดยเบื้องต้นเนี่ย อ่าที่ผมผมเห็นความต่างได้ก็คือตอนปล่อยฮาโดเคนกลางอากาศนี่แหละครับ ก็คือจะเป็น สอง ลูก แต่ถ้าในต้นฉบับ ถ้าในตัวปกติของ Zero สองอะฮะ จะปล่อยแค่ลูกเดียวครับกลางอากาศเนี่ยฮะ อ่ะเอาประมาณนี้ละกันนะครับ เดี๋ยวจะเล่น versus mode เพื่อเปรียบเทียบคุณผู้ชมดูนะครับ โอเค คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทำสูตรกันที่โหมด versus mode กันนะครับทำเหมือนกับที่ผมเขียนไว้ใน description เลยจ้า เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ผมขออนุญาตกดแป๊บนึงเนาะสาม สอง หนึ่ง ไป กด start ค้างเรียบร้อย มาแล้วครับ ขึ้น player select versus ปล่อยเรียบร้อยครับ จะบอกคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมสามารถเอาจอยสองเนี่ยไปที่ gouki แล้วกด start ค้างเลือกไว้ได้ครับผมนี่ อ่าตอนนี้ผมกด start ค้างแล้วก็เลือกไว้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูผลกันครับผม เสร็จแล้วทีนี้จอยหนึ่งครับ ผมจะไม่เอาสีม่วงครับ จะเป็นตัวปกติครับ ก็คือเป็นตัวเวอร์ชั่น ปกติใน Zero สองนี่แหละครับ อ่าผมขอเลือกฉากดาวซิมละกันนะครับ แล้วมาดูผลกันจ้า นี่ จอยสองเป็นเสื้อม่วง เสื้อแดงคือเป็น gouki เวอร์ชันปกติใน Zero สองนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาเทียบกันครับผม ซึ่งโดยเบื้องต้นเนี่ยเท่าที่ผมลองเทียบนะครับอ่าเมื่อกี้ผมบอกคุณผู้ชมไปแล้วว่ายังไงบ้าง แต่เรามาดูอีกทีละกัน ซึ่งใน อ่า อ่า gouki เสื้อม่วงเนี่ยเวลาปล่อยฮาโดเกนกลางอากาศเนี่ยก็จะเป็น สอง ลูกเนาะแล้วก็ลูกไฟก็จะเป็นสภาพนี้อ่าประมาณนี้ ต่อมานะครับเรามาที่ gouki ต้นฉบับกันบ้าง หรือว่า gouki เวอร์ชัน Zero สอง ปล่อยไฟครับก็จะเป็นแบบนี้ฮะลูกมันจะคล้ายๆกันเลยครับผม แต่ว่าเวลาปล่อยอ่าฮาโดเคนกลางอากาศครับเนี่ยฮะมันจะมีแค่ลูกเดียวเองฮะนี่ประมาณนี้ นอกจากท่าที่แตกต่างกันนะครับ โดยเฉพาะ ฮาโดเคนกลางอากาศเนี่ยจะบอกว่า gouki เสื้อม่วงเนี่ยโจมตีแรงกว่าด้วยนะครับ เอาเป็นว่าเริ่มต้นเนี่ยผมจะมาพิสูจน์ให้ดูกันนะครับว่าถ้า gouki ร่างปกติใน Zero สองเนี่ย damage เป็นอย่างไรนะครับ เบื้องต้นผมจะขอใช้ท่าเตะ ร่างอย่างนี้ก่อนนะครับ นี่ถ้าท่าเตะร่างของ gouki ปกติเนี่ย damage มันก็จะประมาณนี้ครับ แต่คุณผู้ชมมาดูที่ gouki ที่เป็นร่างเสื้อม่วงนะครับสาม สอง หนึ่ง โอ้โห คุณผู้ชมครับ แรงกว่าเดิมอีกอะนึกออกไหมครับอ่า แล้วก็ยังมีอีกครับก็คือท่าไฟครับ ซึ่งถ้าผมปล่อยฮาโดเคนไฟแบบนี้ครับ นี่ฮะ จะลดไป โอ้โห ลดฮวบเลย แต่กรณีถ้าเป็น gouki แดงล่ะ อ่า ขอไปครับ มันกลายเป็นกิ้งฮะ นี่ฮะ เนี่ย ลดแค่นี้เอง โอ้โห แม่เจ้า พูดง่ายๆก็คือว่าผมสรุปโดยรวมเลยนะครับว่า shin akuma หรือ shin gouki เนี่ย เท่าที่ผมทดลองเนี่ย ต่างกันที่ท่าเรื่องของฮาโดเคนกลางอากาศเนี่ย มันจะเป็นสองลูก และนอกจากนี้เวลาปล่อยท่าหรือกดโจมตีอะไรก็ตามสำหรับ shin akuma เนี่ย จะโจมตีแรงกว่า ตัว gouki ร่างปกติใน Zero สองอีกนะครับผม โอเค นี่คือวิธีการปลดเอา gouki เสื้อม่วง หรือในชื่อทางการคือ shin akuma หรือ shin gouki มาใช้ในเกม Street Fighter Zero สอง บนเครื่อง Super Famicom นะครับ ที่เพิ่งมามีกระแสในช่วง สองสาม วันนี้แหละครับผม โอเค ตรงนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดๆก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ากับ เมาส์มอยเกมตามใจฉันเกมหน้าจะเป็นเกมอะไรนั้นคอยติดตามกันได้จ้า ไปแล้วครับ คุณผู้ชมก็ถ้าเป็นไปได้ก็ลองไปทำกันนะครับสำหรับเวอร์ชัน Super Famicom เนาะสวัสดีครับ